ธาตุน้ำเนี่ยเราก็อาจจะเรียกว่าอาโปธาตุ อาโปก็แปลว่าน้ำ ธาตุก็คืออวัยวะ คืออวัยวะที่มีคุณสมบัติของเหลวก็เรียกว่าธาตุน้ำ ก็มีอยู่ สิบสอง ชนิดด้วยกันที่มีการจำแนกในทางการแพทย์แผนไทย แล้วก็มีความสำคัญในการตรวจวินิจฉัยความเจ็บไข้ได้ป่วย หรือที่เรียกว่าสมุฏฐานวินิจฉัยในทางการแพทย์แผนไทย ซึ่งสมุฏฐานวินิจฉัยเนี่ยถือว่าเป็นกิจ ที่สำคัญข้อที่หนึ่งของแพทย์แผนไทย โดยเฉพาะเวชกรรมไทยเนี่ยโดยเฉพาะแพทย์นะที่จะรักษาโดยภูมิปัญญาทางด้านการแพทย์แผนไทยเนี่ยก็ต้องสามารถที่จะตรวจวิเคราะห์ได้ ทีนี้ธาตุน้ำเนี่ยก็มีคุณสมบัติเป็นของเหลว เอิบอาบซึมซาบแทรกซึมไปได้ ก็เรียกว่ามีพลังในการซึมซาบนะเกาะกลุ่มไว้นะทำให้มันเชื่อมสนิทติดกันนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของของเหลว ถ้าเทียบกับการแพทย์แผนปัจจุบันก็เทียบได้กับของเหลวในร่างกายหรือ body fluid นั่นเอง การจำแนกอาจจะแตกต่างกันไปบ้างนะครับ แต่นี้การแพทย์แผนไทยเนี่ยเมื่อธาตุน้ำมีอยู่ สิบสอง ชนิดเนี่ยเขาก็เรียกว่าทวาทศอาโปธาตุ ทวาแปลว่าสอง ทศแปลว่าสิบนะอาโปแปลว่าน้ำ ธาตุก็คืออวัยวะ เพราะฉะนั้นอวัยวะที่เป็นของเหลวมีอยู่ สิบสอง ชนิดด้วยกัน ธาตุน้ำ สิบสอง ชนิด หรือทวาทศอาโปธาตุเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยปิตตัง น้ำดี เสมหัง เสลด หรือเสมหะที่เราขากขากกันอยู่เนี่ย บุพโพ น้ำหนอง โลหิตตัง น้ำเลือด เสโท น้ำเหงื่อ เมโท มันข้น วสา มันเหลว อัสสุ น้ำตา เขโล น้ำลาย สิงคานิกา น้ำมูก ลสิกา น้ำไขข้อ แล้วก็มูตตัง น้ำปัสสาวะ ครับ อันนี้ก็คือของเหลวในร่างกายที่เราเรียกว่าธาตุน้ำในทางการแพทย์แผนไทยครับ